สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมก็ได้มาสวนปาล์มเล็กนะครับผม ยังไม่ เยอะเท่าไหร่ แต่มุมมุมล่างปลูกปลูกรอบสองนะครับ มี ท่านผู้ชมท่านหนึ่งได้สอบถามผมเข้ามาว่า หนู วิธีแก้ปัญหาหนูทำยังไงผมผมมีวิธีนะครับ แต่ วิธีไอ้ ไม่ให้หนูกัดต้นปาล์ม ผม ผมแก้ปัญหาได้แต่ว่าคือ สังเกตบริเวณตรงมุมนี้นะครับ คือ จะไม่มีต้นปาล์มสาเหตุเกิดจากช้างช้างป่าลงมาหัก นี่ครับเป็นซากเก่าครับผม ต้นนี้รอยรอยเหยียบล้มลงไปนะครับผม วิธีแก้ ที่จะไม่ให้หนูกัดก็คือ ท่านผู้ชมเห็นขวดน้ำเปล่าไหมครับ ท่านผู้ชมตัด ตัดประมาณนี้นะครับ หรือแล้วแต่เคล็ดลับครับได้ต้นกล้า มาลงหลุมแล้วก็ ทำการตัด แล้วก็ทำการ ครอบเข้าไปกับต้นปาล์มอย่างนี้นะครับผม ตัดตัดครอบไปเลยครับผมเดี๋ยวพอ ประมาณประมาณนี้ครับ ตัดครอบไป แล้วพอต้นมันขยายออกตัวนี้ก็จะอ้าออกเองครับผม อันนี้ต้นไม่สมบูรณ์เพราะว่าไอ ช้างป่า ได้หักยอดไปบางต้นก็เหยียบหักบางต้นก็ถอนรากถอนโคนไปเลยครับผม นี่อันนี้เป็นซากเก่านะครับที่ผมเอามาโชว์ให้ดูว่าหนูหนูไม่กัดแน่นอนนะครับผม ถ้า ตัดขวดพลาสติกขวดน้ำเรานี่แหละครับ แล้วก็มาครอบไว้อย่างนี้ครับครอบให้รอบโคนเลยครับผมเดี๋ยวพอต้นต้นมันขยายมันก็จะอ้าออกมีตัวอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูอีก มุมหนึ่ง นี่นะครับซากเก่าเห็นขวดพลาสติกไหมครับ ครับผมนี่ขวดพลาสติกยังไม่ออกเลยนะครับ คือว่าเวลาต้นมันขยายออกมันก็จะ อ้าออก เนี่ยยังดึงดึงไม่ออกเลยนะครับเพราะว่าดินดินได้ อัดแน่น ต้นมันขยายอัดแน่นติดดินไปนั่นเองครับ ก็คือตัดขวดพลาสติกอย่างนี้นะครับ ขวด ขวดพลาสติกเอ่อเป็น น้ำสัก ขวดลิตรนะครับโค้กลิตรหรือยังไงก็ได้ คือหนูหนูจะไม่กัดแทะต้นเลยนะครับผม นี่แหละครับวิธีแก้ปัญหาของผมที่ บริเวณตรงนี้เป็นทุ่งนาเก่านะครับผมทุ่งนาผมทำข้าวเหนียวครับทีนี้ผมก็มาทำการปลูกปาล์ม แก้รับรองว่าแก้ปัญหาหนูไม่แทะต้นแน่นอนครับแต่ในส่วนของผมผมแก้ปัญหาหนูไม่แทะต้นได้แต่ว่าจะมีช้างป่าลงมานั่นเองปีปีหนึ่งจะมี มาอยู่ครั้งสองครั้งนั่นเองครับ คือเราต้องเอ่อจะมีเจ้าหน้าที่มาไล่ช้างอยู่ครับ แต่ว่าจำนวนเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอนั่นเองครับผม เอ่อครับผมผมก็จะมาบอกวิธีเคล็ดลับไล่หนูประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ หวังว่าชาว เอ่อที่เป็นเกษตรทุกท่านมีอะไรดีๆ ก็จะมาแชร์บอกเทคนิคกันดีๆนะครับ สวัสดีครับผม